ອາຕະຢາງໂຫຍ สบายเลยก่อนกูมูประกูกนเนาะ ไม่ต้องตกใจนะ คือสภาพเสื้ออันสิ้นมันเป็นแบบนี้ บ่ได้ไปหาปูหาปลาดอก มาถ่าย MV เพลงเนาะ สกีอย่าถ่าย MV เพลงเมฝากกดติดตามอันเด้อ <laughs> คือมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะที่อ่างน้ำติน คือแบบบรรยากาศมันโคตรจะแบบว่าดีเลยหั้นนะ <laughs> บรรยากาศโคตรงามเลยทุกคน นี่สิมาให้มาเบิ่งทางนี้เนาะ อันนั้นก็คือรากนะ <laughs> Buffalo รากควายนั่นเองเนาะ อันนั้นก็คือ เด็กน้อยเข้าไปเก็บหอยหาปู งมหอยหาปูหาปลาเนาะ เดี๋ยวสิมาพามาเบิ่งทางนี้คือแบบโอ้บรรยากาศมันโคตรจะแบบแนวใด มันโคตร
มาค่อย
โคตรดีเลย เห็นแบบนี้เราก็แบบว่าอยากสิไปลงเล่นน้ำอีหยังประมาณนี้หั้นน่ะ โอ้ตาห่าน น้ำมันกะสิบ่เย็นดอกแต่ว่ามันงาม <laughs> วิวก็คือแบบโอเคเลยทุกคน เสิร์ชชมบรรยากาศเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้เวลา 4 โมง 3-4 โมงนั่นเลย แล้วก็แดดกำลัง ปอกไหม้ <laughs> ปอกจนแบบคูลจะระโมยเลยแล้วเนี่ยนี่ ขนจนแบบว่าไหม้หมดเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮากะสิเมือกันแล้วเนาะ ลาทุกคนไปก่อน ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ บ๊ายบาย